มีอีกเรื่องครับสุดท้ายจริงๆครับคุณสุเทพล่าสุดได้ปราศัยบนเวที วันนี้นะครับ ว่า จะปิดสถานที่ราชการในอีก สองสาม วันนี้คือจะปิดสถานที่ราชการทั้งหมดเพื่อให้หน่วยงานราชการเนี่ยทำงานไม่ได้ จะเป็นการกดดัน รัฐบาลผมมองว่าสิ่งที่คุณสุเทพปิดที่ราชการเนี่ยไม่ใช่กดดัน รัฐบาลนะครับแต่เป็นการ กระทำให้ประชาชนเดือดร้อนเพราะประชาชนเองนะครับเขาจะต้องติดต่องานราชการไม่ว่าประชาชนติดต่อโดยภารกิจส่วนตัว หรือ ติดต่อในหน่วยงานราชการรวมถึงภาคเอกชนเขาได้ความเดือดร้อนแม้แต่ต่างประเทศเนี่ยเขามามาติดต่อสถานที่ราชการในเรื่องการธุรกิจก็ดีการค้าขายก็ดี อันนี้จะเป็นปัญหา ที่คุณสุเทพ เอาปัญหาโดยเฉพาะความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย มาเป็นตัวประกันในการที่จะดำเนินการปิดหน่วยงานราชการเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งไม่ถูกต้องนะครับซึ่งผิดกฎหมายซึ่งเรื่องนี้ผมก็รวบรวมเอกสารหลักฐานเหมือนกันนะครับก็คงจะมีการดำเนินการเอาผิดเพราะว่าถือว่าที่ผ่านมาถึงคุณเทพจะออก ศาลอาญาออกหมายจับข้อหากบฏแล้วก็ถือว่าต่างกรรมต่างวาระ ขณะนี้ทีมกฎหมายเราก็ดำเนินการที่จะมอนิเตอร์และตรวจสอบ ก็พบก็จะดำเนินการแจ้งรายวันนะครับเอาผิดรายวัน แล้วล่าสุดคุณสุเทพก็ยัง ลักษณะผมมองว่าน่าจะลุแก่อำนาจ แล้วขู่จะบุกจับนางสาวจับตัวนางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม และจะตัดน้ำตัดไฟบ้านนายกและบ้านรัฐมนตรีทุกคน แล้วหากไม่ยอมเนี่ยก็ขู่จับตัวนายกแล้วจะขู่จะควบคุมตัว รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล นี่คือการกระทำที่ผมมองว่า ไม่ต่างกับ โจรปล้นบ้านนะครับ โจรปล้นบ้านยังน่ากลัวนะครับ แต่คุณสุเทพเนี่ย น่าจะเหมือนโจรปล้นประชาธิปไตยแล้วยังเป็นการคุกคาม คนที่ทำหน้าที่ ในลักษณะที่เป็นตัวแทนประชาชนผมมองว่านี่คือการกระทำที่ เป็นกบฏต่อแผ่นดินแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้พรุ่งนี้ครับ เราก็จะไปการยื่นให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการเอาผิดในข้อหากบฏซ้ำอีกนะครับ ซ้ำอีกครับเพราะถือว่าการข่มขู่ที่จะจับตัวนายก ข่มขู่จับตัวรัฐมนตรีรวมตัดน้ำตัดไฟรวมทั้งบุกสถานที่ราชการที่ปรากฏบุกไปแล้วเนี่ยนะครับกระทรวงพลังงานกระทรวงแรงงานเนี่ย ก็คงจะต้องเอาดำเนินการนะครับเพราะถือว่าคุณสุเทพบอกว่างานนี้ถ้าไม่ชนะ ก็ไม่เลิกครับ ผมมองว่าจะชนะหรือไม่ชนะเนี่ยคุณสุเทพก็ต้องถูกดำเนินการทางกฎหมายนะครับเพราะว่าคุณสุเทพแกคงมี เป้าหมายไว้แล้วนะครับ ว่าถ้าชนะแกก็มีอำนาจแต่ถ้าไม่ชนะก็ติดคุกติดยังไงก็ต้องให้ติดเต็มที่ครับ พรุ่งนี้ผมก็ให้ฝ่ายกฎหมายแจ้งดำเนินการเต็มที่เอาผิดคุณสุเทพเพราะถือว่านี่คือการกระทำที่ ผมมองว่าใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายวันนี้ ก็คงจะต้องมีอีกทีมหนึ่งครับที่จะไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญอีก เพื่อให้มีการพิจารณาว่าการกระทำของนายสุเทพกับพวกขณะนี้ ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสาม คือไม่การเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธแต่เป็นการชุมนุมลักษณะที่ เป็นการชุมนุมขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด เป็นการล้มล้างการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขนะครับเรื่องนี้ผมอยากให้มีการ ใช้ กฎหมายดำเนินการกับนายสุเทพนะครับกับพวกแล้วเราก็จะได้ดูว่าสิ่งที่ประชาชนก็เดือดร้อนขณะนี้ นะครับกระบวนการยุติธรรมจะมีการ ตัดสินว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็จะใช้ช่องทางทางกฎหมายดำเนินการต่อไปนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จคงอยู่ที่นั่นสักวันหนึ่งนะครับเพื่อจะ ช่วยเหลือประชาชนไม่ ให้พ้นจากความเดือดร้อนนะครับนี่คือสิ่งที่อยากแถลงในวันนี้ครับ